สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล 3 นะคะ พบกันคลิปที่ 10 ในวิชาภาษาไทยแล้วนะคะ คลิปที่ 10 นี้นะคะ จะพาเด็กๆมาท่องบทกลอนที่เป็นสระอูนะคะ สระอูนั้นตำแหน่งของสระอูอยู่ข้างล่างพยัญชนะไทยนะคะ เด็กๆคงได้รู้จักกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักบทกลอนสระอู คุณครูมีคำถามมาถามอีกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตอบคำถามที่คุณครูถามนะคะ เป็นปริศนาคำทาย สัตว์อะไรเอ่ย มีฟันแหลมและคม มีหางยาวๆ แหลมด้วย มีขนปกคลุมที่ตัว ชอบกัดแทะสิ่งของ และมันก็ชอบร้องอีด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  อะไรคะ ฟันแหลมและคม มีหางยาวแหลม มีขนปกคลุมที่ตัว ชอบกัดแทะอาหารและสิ่งของ ร้องอีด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  ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ นั่นก็คือ หนูนั่นเองนะคะ คำถามต่อไปค่ะ สัตว์อะไรเอ่ย มีตัวยาวๆ เลื้อยไปเลื้อยมา มีพิษร้ายแรง มีตัวยาวๆ เลื้อยไปเลื้อยมา มีพิษร้ายแรง 10 วินาทีค่ะ งูนั่นเองนะคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เรามาดูบทกลอนสระอูกันนะคะ สระอูเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ อยู่ข้างล่างพยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ดูหนู สู่รูงู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู เดี๋ยวรอบนี้อ่านพร้อมกันนะคะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู นี่ก็เป็นบทกลอนที่มีแต่สระอูนะคะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้เนี่ยค่ะ ให้เด็กๆดูคลิปซ้ำๆ พูดตามคุณครูซ้ำๆ เดี๋ยวเด็กๆก็จำได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ